วัดระดับเนี่ยจะทำระดับก็คือ mark จุดให้เขาดูก่อนนะครับ ว่าเราวัดจากจุดนี้แหละ ซึ่งเขาเรียกว่า BM นะครับ benchmark จุดระดับอ้างอิงทางดิ่ง นะครับ ไม่ใช่ทางราบทางราบนี่ X Y N E และลองใช่ไหมทางราบ แต่ของเราทางดิ่งเป็นระดับ สูงต่ำ นะครับ เป็นระดับอ้างอิงนะครับ ทางดิ่งนะครับ เราก็จะกำหนดต้นไม้ หลักๆเลยต้นไม้ใหญ่ๆสักหน่อยเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ30เซนนะครับ ประมาณศอกหนึ่งนี่แหละนะครับ ประมาณศอกหนึ่งนะครับ ต้นที่เขาไม่ตัดนะครับ ต้นที่มีรากโผล่ออกมา เพราะว่าเราจะต้องตั้งสตาฟนะครับ เราต้องตั้งสตาฟ มีรากโผล่ออกมานะครับ เมื่อกี้ถามว่าต้นยูคาได้ไหมไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ต้นยูคา เพราะว่ายูคาเปลือกมันลอก เนาะเราพ่นสีไว้เนี่ยมันลอก แล้วก็ต้นยูคาเนี่ยเขาตัดขายได้ เนาะเราก็ไม่รู้ว่าใครจะตัด เจ้าของที่จะตัดหรือเปล่า นะครับ
ไอ้ต้นนี้เราต้องเอาไว้นานขนาดไหนครับ
ก็นาน
จนเขาตรวจหมด
จนเขาตรวจ จนเขาจะตรวจนะครับ คิดว่าที่มันอยู่ได้นานนะครับ ต้นไหนก็ได้ที่มันอยู่นาน
โอเค
นะครับ แล้ว ต่อไปต้นไม้ต้นใหญ่เนาะเส้นผ่าศูนย์กลาง30เซนมีราก นะครับ อยู่บริเวณงานเรา นะครับ เมื่อกี้ผมถาม ผู้รับเหมาแกบอกว่าแกจะถมขึ้นมาแค่นี้
อืม
นะครับ ซึ่งไม่ถึงต้นไม้ของเรานะครับ ต้องดูอยู่ใกล้ๆงานเรา ถามว่าอยู่ไกลได้ไหม ก็ได้ แต่เราจะยากนิดนึง นะครับ มันจะมีหลายขั้นตอนในการตรวจสอบนะครับ สอง ต้นไม้ใหญ่ปุ๊บอยู่บริเวณงานนะครับ ข้างบนให้โล่งเพราะว่าเราต้องตั้งสตาฟนะครับ ข้างบนดูด้วยอย่ามีรังแตนเนาะ ตรงนี้ก็อย่ามีขวยมดแดงเพราะว่าเราต้องมาตั้งสตาฟนะครับ
อืม โอเคครับ
สมมุติว่าแปลงเนี้ย เป็นที่โล่งๆไม่มีต้นไม้ใหญ่เลย
ครับ
ต้นไม้ใหญ่อยู่แปลงโน้น
ครับ
แปลงโน้นทะเลาะกับแปลงนี้
อ่า
อันนี้ระวัง
อ่า
คุยกันดีๆนะครับ อย่าให้พวกเราเป็นคนเป็นคุยเนาะ
อ่าฮะ
ว่าขอฝาก จด BM ไว้หน่อยนะครับไม่ได้อะไรนะครับ
อืม
คุยกับเขา
อืม
นะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ตลอด นะครับ บอกเขาว่าแค่เป็นฝากไว้เฉยๆนะครับ เจอปัญหานี้อยู่ เดินหนุ่มๆเข้าไปไปตอกตากตากดักนะครับ ในกรณีที่ต้นไม้ไม่มีบริเวณนี้นะครับ อาจจะได้ข้ามไปแปลงอื่น
นะครับ
นะครับ
ถ้าเกิดว่าในบริเวณมันมีต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ
ครับ บ่มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ทางก็ได้ ทางดำ นะครับ
เสาไฟฟ้า
เอาตะปูอัดลม นะครับแมวฝาเบียด
เออ
ตอกใส่ตะปู
โอเค
ตอกเส้นกลางถนน นะครับ เส้นกลางถนนถ้าให้ดีตรงสามแยกสี่แยกกลางถนนเลย นะครับ จะได้จำง่ายว่าBM เราอยู่ตรงนี้แหละ นะครับพ่นสีไว้ BM 1ของเรานะครับ อย่างตรงเนี้ยริมถนนก็ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไกลสักหน่อย
อืม
นะครับ เนาะ เถียงนา มีเสาเถียงที่ว่ามันจะไม่หายนะเสารั้วที่มันไม่หายนะครับ ได้ นะครับพ่นสีไว้บอกเจ้าของเถียงไว้หน่อยนะครับ ว่าผมฝากไว้นะเด้อนะครับ พยายามให้เป็นหลอกปูนนะครับ ถ้าเป็นเถียงนา เท่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหลักไม้เนี่ยเขาก็มาเอาไม้มานั่งสับ เหลาไม้เอาเรียบร้อยนะครับ ขอให้มันทนนิดนึง นะครับ BM มีดสีค้อนตะปู
อยู่ไหน
อยู่นะต่อไปเราจะคุยกันเรื่องข้อมูลเนาะนะครับ
ทาง ผู้ถืออาวุธลงทาง
เราจะไม่ดึงเทปแล้วก็จดแล้วก็หาย เราจะไม่เอาสตาฟลงไปในบ่อแล้วก็ดึงเชือกคาดอ้าว3 เมตรผ่านแล้วจบไม่ใช่ เราต้องมีข้อมูลในมือ
นะคะ
นะครับเผื่อมีคนมาตรวจสอบเราที่หลัง
เดี๋ยวเราจะให้
นะครับ เราต้องมีข้อมูล ในกระดาษ เราต้องจดให้เขาดู เขาจะดูหรือไม่ดูก็แล้วแต่นะครับ
เรามีไว้
ถ้าข้อมูลเราเยอะ เราก็ตอบเขาน้อย
ทำเป็น MD ไว้
ถ้าเราไม่มีข้อมูลเลยเขาก็ถามเราอยู่นั่นแหละ แม่นไหมครับ นะครับ เก็บไว้ข้อมูลดินเดิมเท่าไหร่คุณวัดจากตรงไหน นะครับ คุณเอาอะไรวัดกล้องระดับ คุณส่องได้ไง คุณส่องเป็นเหรอก็ช่างเขามาสอนให้ผมแล้วเนี่ยนะครับ ถ่ายรูปไว้นะครับ ช่างเขามาบอกผมแล้วว่าส่องอย่างนี้แหละนะครับ เนี่ยเบอร์โทรช่างเขาก็มี ผมก็โทรถามเขาตลอดนะครับ ช่างก็อยู่ใกล้ๆออกมาดูให้ผมตลอดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้ นะครับ เราจะทำเป็นข้อมูลเนาะนะครับ เป็นข้อมูลไว้นะครับ เราจะเอาค่าข้อมูลเนี่ยแหละมาบวกลบกันนะครับ แล้วจะเก็บ4จุด8จุด10จุดก็แล้วแต่ นะครับ เราก็เทียบกันว่าไอเนี้ยบนหนึ่งเนี่ยนะครับ มันระดับ99ล่างหนึ่งเนี่ยมัน98อ๋อมันต่างกัน2เมตรอ๋อมันลึก2เมตร ใช่ไหม บนหนึ่งกับล่าง4มันต่างกันเท่านี้ อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเราข้อมูลมาลบกัน เช็ดหัวนิดนึง นะครับเช็ดหัวนิดนึงนะครับ BM ทีนี้ เราจะพ่นที่ต้นไม้นะครับ พ่นที่ต้นไม้ บ่อเราอยู่ตรงไหน
บอกเราอยู่ข้างหน้า
อยู่ทางหน้า เราต้องพ่นด้านนี้ นะครับ บ่อเราอยู่ทางนี้
ก็
เราพ่นด้านนี้
คืออยากได้ล่วงหน้าสักวัน
นะครับเราว่าเวลาเขามาหาเราเนี่ยเขามาหาที่เราที่บ่อ
เพราะว่าจะได้แจ้ง
เวลาเขาถามเราไหน
เกษตรกรผมไฮโซไม่ค่อยมีเวลา
BM ชี้ใส่เลยอยู่ตรงนี้เราก็พ่นให้เขาเห็น
นะโอเคเนาะ
นะครับ
เรา
พ่น BM ขอมีดดีครับ นะครับ แล้วก็ถากเปลือกนิดนึงนะครับ ถากเปลือกออกนิดนึงนะครับ เปลือกมันหลุดนะครับ
กูไม่ทันแล้วเหรอ
BM 1นะครับ ขีดสีหน่อยนึงว่าลูกศรไป นะครับBM ได้แล้ว อ้างอิงทางดิ่งนะครับ
หมดแล้วครับทาง
BM ตัวนี้ นะครับ เคยเห็นอยู่เนาะริมถนนที่เขาทำ BM นะครับ ซึ่งถ้ามันไม่มีรากไม้อย่างที่เมื่อกี้มีคนถามเนาะบนถนนเลย นะครับ กลางถนนเลยมันจะได้จำง่าย นะครับ ว่า BM เราอยู่กลางถนนถนนดำนะครับขอเป็นถนนดำ นะครับ ถ้ามี3แยกมี4แยกเอากลางเลยนะครับ กลางถนนกลางสี่แยกเลยนะครับ พ่นสีไว้หน่อย นะครับ คอสะพานก็ได้ถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับ ที่เป็นคอนกรีตไป ได้ BM แล้วนะ ต่อไปเราจะถ่ายระดับนะครับ โดยใช้กล้องระดับ มันก็จะมีสาม อย่างก็คือขากล้องกล้องแล้วก็ staff อันนี้ staff นะครับ ขออนุญาตเปิดเนาะ อันนี้ staff ไว้อ่านค่าใครเคยอ่านบ้างครับตัวนี้ คือระดับที่เราจะต้องอ่านถึงระดับมิลลิเมตร จุดทศนิยม3ตำแหน่ง นะครับ ถ้าเลขตัวเนี้ยก็คือตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2จะอยู่ตรงนี้นี่คือ10เซน นี่คือ1เซนช่องละ1เซน นะครับ เดี๋ยวเอกสารนะครับ เดี๋ยวจะมีมาให้ทีหลังวันนี้เนาะ เดี๋ยวจะได้อ่านทุกคนนั่นแหละ นะครับ จะได้ดูนะครับ เดี๋ยวจะพยายามตั้งกล้องที่ร่มได้อยู่นะครับ หนึ่งจุดตั้งกล้อง นะครับ อันนี้มันง่ายเพราะว่า เขายังไม่ขุดนะครับ อันนี้เขายังไม่ขุด
ก็จะได้
เราตั้งกล้องตรงไหนก็ได้นะครับ ที่มันเห็น BM ที่มันเห็น4จุดของเรา นะครับ พยายาม ให้ระยะอย่าห่างกันมาก เพราะว่า อย่างสมมติว่าเราตั้งตรงนี้เนาะ รอสตาร์ทไปตั้งตรงนี้ มองเห็นชัดแจ๋วเลย อ่านค่าเป๊ะๆอ่านไปไกลๆโน่นยิบๆแหละทีนี้อ่านไม่ชัดละ นะครับ พยายามตั้งให้ระดับ ให้ระยะเท่าๆกันนิดนึง นะครับ อย่าไปกังวลว่ามันอยู่กลางแดด นะครับ อย่าไปกังวลว่ามันอยู่กลางแดดนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งตรง อันนี้หมุด นั้นอีกมุมนึงใช่ไหมอยู่ตรงนั้นใช่ไหม คลายล็อกนะครับคลายล็อกระวังนิ้วโป้ <laughs> นะครับคลายล็อกขาเดียวก่อน วางไปนะครับ ต้องเหยียบให้แน่น ขึ้นเหยียบเลยทั้งตัวเลย เหยียบลงไปนะครับ เหยียบไปเลยครับ เหยียบเลย โอเค ออกมาปุ๊บ อันดับแรก เปิดฝากล้องก่อนนะครับ เก็บไว้ เดี๋ยวมันหายนะครับ มาวาง อันนี้กล้องระดับนะครับ กล้องระดับ นะครับ ตั้งระดับยังไง มันจะมีลูกน้ำ นะครับ มันจะมีลูกน้ำ เห็นไหมครับ ดูกระจกก็ได้ ดูกระจกตรงนี้ก็ได้ ถ้ามันต่ำเราก็จะโงกดูก็ได้ วิธีตั้งระดับนะครับ ดูลูกน้ำ ลูกน้ำตรงกับขาไหน ตรงกับขาไหน เอาขานั้นลงนะครับ ลองดูครับ นนท่อนไม่มาเหรอนนท่อน อ่ะผมอ่านได้ 0.597 อ่ะมาดู นะครับ นะถ้าเรายังไม่ขยับกล้องเราหมุนไปตรงไหนก็แล้วแต่ กล้องจะอยู่ที่ความสูงนี้ นะครับกล้องจะอยู่ที่ความสูงนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าระดับตรงเนี้ยสูงเท่าไหร่ เอาสตาร์ทมาตั้งครับ สมมติว่าเป็น100 เมตรเนาะนะครับ เราตั้งกล้องตรงนี้ เราตั้งกล้องตรงนี้ นะครับ เนาะ ตั้งกล้องตรงนี้ปุ๊บ เราส่องไป อ่านค่าได้เท่าไหร่สมมุติได้ 1.500 กล้องสูงเท่าไหร่ทีนี้กล้องสูง 101.5 ถ้ายังไม่ขยับกล้องถ้ายังไม่เตะขากล้องกล้องยังไม่ขยับ
เราต้องมีตัวเด่นตัวรอง ตัวประกอบอยู่
นะครับเราเอาสตาร์ทไปตั้งตรงไหนก็ได้อยากรู้ค่าระดับตรงไหนเราไปตั้งตรงนั้นก็ได้นะครับตั้งเลยนะครับ
งานไกลๆ มันไทยตัวเอกก่อนพระเอกก่อนตอนนั้น
อ่านให้ผมหน่อยที่สำคัญบ่อเราเนี่ย
ถ้ามันเต็มหนึ่งก็คือหนึ่ง
เห็นอีอ่ะแต่ว่า
แล้วขึ้นไปหา
มันขวางตะเวน
อ่านไม่เป็น
แดงที่สองมัน
หรือว่าตามตะเวน
อ่ะอ่านยังไง
หนึ่งจุดห้าถ้ามันเต็มวันที่สอง
นะครับสเก็ตไว้หน่อย
ด้วยนั่นน่ะ
มันก็กลายเป็น 1.3
นะครับจุดแรกของเราบนหนึ่ง
เออ E
บนหนึ่งตรงไหน mark ไว้นะครับอย่างบ่อน้ำนะครับอันนี้บนหนึ่งบนสองบนสามบนสี่
13 E แล้วก็ 13
ตอนนี้อยู่ที่
นะครับ
มันจะมีเลขสามตัวเขาบอกว่าต้องดูข้างล่าง
ข้างล่างเนี่ย แล้วมันก็จะมี
ก็เห็น E แล้วก็ 13 E แล้ว 13อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ล่างหนึ่งล่างสองล่างสามล่างสี่ทีหนึ่ง นะครับ จดไว้
ใช่นี่คือ13
นะครับเวลาเขาถามว่าไหนคุณจุด
E ตัวแรกมาเท่ากับ 6
บนหนึ่งของคุณอยู่ตรงไหนตรงนี้ครับตามที่เราสเก็ต
ตัวขาวข้างล่างแล้วพอดีหนึ่งสองสามสี่ห้าพอขึ้น
นะครับ
อันนี้คือบนหนึ่งเราเนาะ
หายตัวแรกปุ๊บเป็นหกถ้าเต็มหกก็คือหก
นะครับ
นี่คือบนหนึ่งเรา
ถ้าไม่เต็มหกจะเป็นห้า
ไม่ใช่ BBM บนหนึ่งตรงนี้ครับ
อ๋อ BM อ๋อนี่บนหนึ่ง
ข้อมูลนะครับเราวัดกันด้วยข้อมูล นะครับ อยากรู้ว่าตรงเนี้ยลึกเท่าไหร่คุณก็เอาข้างบนกับข้างล่างลบกัน
ใช่ไงเพียง
เมตรเนาะ เวลาเขาขุดเสร็จเราเอาสตาร์ทไปจ่อมลงไปข้างล่างเรา back BM ส่องข้างล่างได้เท่าไหร่เราลบออกมาจะได้ค่าข้างล่าง เราก็ค่าข้างบนลบค่าข้างล่างก็จะได้ความลึก
เอาว่าเขาเสีย
มันได้แล้ว
ใช่ไหมครับเพราะว่าเรามีข้อมูลอยู่ในมือ
อังใช้ให้คุณหน่อย
ห้าค่าที่เราต้องมีหนึ่ง backsight BM นะครับ backsight BM สอง foresight สี่จุดสเก็ตมา ทิศเหนืออยู่ตรงไหน บ่อจุดที่หนึ่งเราอยู่ตรงไหนจุดที่สองเราอยู่ตรงไหนนะครับจดมานะครับ
สเก็ต
ค่า foresight อย่างเดียวเลยนะครับ foresight อย่างเดียวเลย ก็อย่าลืมนะครับ BM นะครับถ้าผู้รับเหมาไม่ทำเราต้องทำ ต้องมี อันดับแรกเท่าไหร่เขียนมาเลย เขียนมาเลยนะครับทุกอย่างสงสัยไหมครับ
ครับ ไอ้แล้วค่า BM นี่แบบจะเป็นต้องเป็น100ตลอดเลยไหมครับ
ใช่100ดีกว่าอย่างที่ผมบอกก็คือ
มันจะง่ายเลยเนาะอ่า
มันจะง่ายคำนวณง่าย
ครับผม
เพราะว่าถ้าบ่อมันลึกถ้าเราสมมุติเป็น0 0ค่ามันก็จะติดลบ
เขาเป็นคันขุดลงไป
เพราะว่ามันต่ำลงไป นะครับ อย่างนี้ค่าดินเดิมก็เป็น99 98 100ก็แล้วแต่ความลึกของก้นบ่ออาจจะเป็น95 97มันก็ไม่ติดลบไงนึกออกไหมครับ นึกออกนะครับก็คือเราสมมุติเป็น100ไปซะ นะครับให้มันสวยงามในเมื่อเราสมมุติแล้ว ใช่ไหมครับค่าออกมาติด-5อย่างนี้เอา ในเมื่อสมมุติแล้วทำไมไม่สมมุติดีๆ แม่นครับเนาะเอาเป็นร้อยซะเป็นร้อยเนาะ
โอเค
นะครับ สังเกตดูนิดนึงนะครับตอนตั้งสตาฟให้เขาตั้งให้ตรงจุดนะครับ BM สำคัญ นะครับ มี5จุด5ข้อมูลที่เราต้องมี backsight BM foresight บน1บน2บน3บน4แล้วก็จดมาว่าบน1อยู่ตรงไหนสเก็ตมาให้ผมด้วย นะครับสเก็ตมาให้หัวหน้าพี่ด้วย นะครับจะได้รู้นะครับ มีอะไรเขียนมา
แล้วก็
จดมา
ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่นอกจากค่า
นะครับ
BM แล้วรูปถ่ายนะคะ ในการถ่ายรูปถ่ายพยายามเป็นจุดเดิม ที่เราถ่ายก่อนดำเนินการ จะถ่ายตรงนี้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 สี่ด้าน หลังดำเนินการเราก็ถ่ายเหมือนเดิม ตรงนี้ตรงนี้เพื่อจะให้มีจุดสังเกตว่านั่นคือพื้นที่เดิมที่เราดำเนินการนะคะ
มีการเปลี่ยนแปลง
แต่ละบ่อ เพราะว่าเวลาที่เราไปดูภาพเก่าเราจะได้ไม่สับสนด้วย ว่าเราขุดตรงไหนบ่อตรงไหน อันนี้ก็อยากจะให้เป็นแบบเรามีข้อสังเกตไว้ค่ะ